คุณทำงานหนัก พยายามทุกวิถีทาง แต่เงินก็ยังไม่มาตามที่ฝันใช่ไหมคะ ความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้ก็คือ การเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินหรือ Money Magnet เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการลงมือทำอย่างบ้าคลั่ง แต่เป็นการปลดล็อกพลังภายในที่คุณมีมาตั้งแต่เกิดต่างหากค่ะ แล้วพลังที่ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะปลดล็อกมันได้ยังไง วันนี้เราจะมาไขความลับนี้ไปด้วยกันค่ะ ย้อนกลับไปในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ นะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนทั่วโลกเลย นั่นก็คือพลังแห่งจิตใต้สำนึกของดรโจเซฟ เมอร์ฟีค่ะ ท่านได้เปิดเผยความจริงที่น่าทึ่งมากๆว่า จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยคือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่สามารถเปลี่ยนความเชื่อของเราให้กลายเป็นความจริงในชีวิตได้เลย พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ จิตใต้สำนึกของเราเปรียบเสมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่ว่าเราจะปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรลงไป ดินก็จะทำให้มันงอกงามขึ้นมาเสมอ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์เป็นความมั่งคั่ง เราก็แค่ต้องป้อนสิ่งที่เราต้องการเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการพูดกับตัวเองในเชิงบวก หรือที่เรียกว่า affirmations และการสร้างภาพในใจ หรือ visualization นั่นเองค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยนะคะ แต่มันคือการตั้งโปรแกรมความคิดของเราขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ฟังดูอาจจะเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่าง Neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ได้เข้ามาสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ผลการวิจัยบอกเราว่า สมองของเราเนี่ยสามารถสร้างและเปลี่ยนแปลงเส้นทางของเซลล์ประสาทได้ตลอดเวลาจริงๆ นั่นหมายความว่าเราสามารถฝึกฝนจิตใจของเราให้คิดบวก ให้เปิดรับความมั่งคั่งได้จริงๆ ไม่ใช่แค่การเพ้อฝันลมๆแล้งๆอีกต่อไป และที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกนะคะ แนวคิดของ Abraham-Hicks ที่พูดถึง Law of Attraction หรือกฎแห่งแรงดึงดูด ได้ขยายความเรื่องนี้เอาไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ ว่ากุญแจสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่คือการเป็นหรือการรู้สึกเป็นคนคนนั้นไปเลย พูดง่ายๆ คือเราต้องปรับคลื่นพลังงานภายในของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาเสียก่อน การดึงดูดเงินล้านจึงไม่ใช่แค่การอยากได้ แต่เป็นการรู้สึกและเชื่อว่าเราเป็นคนที่คู่ควรและพร้อมจะได้รับสิ่งนั้นแล้วจริงๆ และนี่แหละค่ะ คือจุดพีคที่หลายคนมองข้ามไป ความลับที่แท้จริงของการเป็น Money Magnet ไม่ใช่การเสกเงินล้านมาจากอากาศ ไม่ใช่แค่การท่องคาถาหรือการจินตภาพแบบผิวเผิน แต่มันคือการปลดล็อกตัวตนภายในของคุณ ให้เชื่อและรู้สึกอย่างสุดหัวใจเลยว่า คุณคู่ควรกับความมั่งคั่งนั้นจริงๆ เมื่อจิตใต้สำนึกของคุณถูกตั้งโปรแกรมใหม่ ให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินแล้ว พลังงานภายในของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ และพลังงานที่เปลี่ยนไปนี่แหละ ที่จะไปดึงดูดโอกาสดีๆ ผู้คนใหม่ๆ และสถานการณ์ที่นำพาความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตคุณ ราวกับเป็นปาฏิหาริย์เลยทีเดียว เหมือนกับว่าจักรวาลแห่งนี้พร้อมที่จะจัดสรรทุกอย่างมาให้คุณ เพียงเพราะคุณได้อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนคนนั้นแล้วนั่นเองค่ะ เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการปรับจูนคลื่นความถี่ภายใน ที่ส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย สรุปแล้ว การปลดล็อกจิตใต้สำนึกเพื่อดึงดูดเงินล้าน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ แต่มันคือการเดินทางเข้าไปข้างใน เพื่อเปลี่ยนแปลงความเชื่อและพลังงานของคุณเอง คำถามคือ คุณพร้อมที่จะตรวจสอบความเชื่อเก่าๆ ที่อาจจะฉุดรั้งคุณเอาไว้แล้วหรือยังคะ และพร้อมที่จะเริ่มต้นเป็นผู้ดึงดูดความมั่งคั่งอย่างแท้จริงแล้วหรือยัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ